งอนยาย พี่ๆ ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ยายตีแล้วก็เลยเข้าไปหนีแบบ พอยายตีเสร็จปุ๊บ ผิด ทำผิดนะ หนีเข้าไปนอนในห้องผม มึง พอหนีเข้าไปนอนในห้องกูใช่ปะ ยายเดินเข้าไปปุ๊บ เดินหนีเว้ย เดินจากมุมหนึ่งเดินไปอีกมุมหนึ่ง โคตรร้าย
แล้วมองหน้า
มึง กูนึกว่าคน แล้วตอนกูเดินออกมาเนาะ กูแบบ กูเดินออกมาเนาะ เพราะกูรู้สึกว่า เออ ทะเลาะกับยายไม่มีข้าวกิน กูก็เลยเดินออกมา เดินตามมึงออกมาเว้ย แต่จังหวะเดินผ่านหน้ายายอะ มึงรู้ไหมมันทำไง
ทำไง
มันเดิน มันมองหน้ายายอย่างเงี้ย แล้วก็เชิดอย่างเงี้ย อี กูนึกว่าคน
แล้วดูดิ แล้วดูตาตอนนี้ดิ
ทำเหมือนคนเลย แล้วเมื่อกี้กูก็เลยมานั่งหน้าบ้านไอ้อาร์ม มานั่งหน้าบ้านเสร็จปุ๊บ มานั่งกับกู ยายก็เลยเดินมาง้อ ไหนๆ ยาย ยายง้อหน่อยสิ ยายก็เลยเดินมาจับขาหน้า เดินมาจับแขน ดึงมือออก
อุ๊ย
กูแบบ มึง
ยายโดนยายตี
เออ ดึงมือออก ปกติอะตัวติดยายตลอดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
นี่เห็นไหม เมื่อกี้กูเดินเนี่ย ขนาดกูเดินมาหามึงอะ เดินตามกูมา ทุกคน
ขี้งอน
เออ ขี้งอน กูนึกว่าคนอะ มึงฉลาดมากอะอาร์ม